สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot by Tann Tara Montra นะคะ กลับมาพบกับตาณอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนกันยายนแล้วนะคะ อาจจะมาช้าสักนิดนึงแต่ก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ ตาณจะใช้ไพ่ทั้งหมด 3 สำรับนะคะ หลายๆท่านอาจจะรู้ว่าตาณเรียนไพ่พรหมยานมานะคะ แต่ว่าไม่เคยเอามาทำคลิป YouTube เลย ถึงเวลาที่จะใช้สำรับนี้แล้วนะคะ ซึ่งตาณใช้พรหมยานดูดวงเป็นปกติประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้เอามาออกคลิปเนาะ แล้วก็มีไพ่สำรับมิ่งขวัญนะคะ แล้วก็ไพ่ตีโลกานะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณนะคะ ท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสายยานบารมีของทุกๆท่านทุกๆพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ขอเชิญบารมีครูบาอาจารย์นะคะ จิตวิญญาณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย โอ้โห ชาววันอังคาร โอ้ขึ้นมาขนาดนี้ <laughs> ชาววันอังคารนะคะ จริงๆแล้วชาววันอังคารเป็นคนที่จิตแข็งมากๆนะ เป็นคนที่ มีเซนส์สัมผัส สูงนะคะ แล้วก็ อาจจะสัมผัสอะไรพลังงานเหล่านี้ได้ค่อนข้างเข้มข้นเนาะ แล้วเดือนเนี่ยตั้งแต่ 23 สิงหาคมเป็นต้นมานะคะ จนถึงประมาณ 21 กันยาเนาะ เป็นช่วงของเดือนผีจีนนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ประตูมิติเขาเปิดนะคะ ก็ ชาววันอังคารอาจจะสัมผัสอะไรตรงนี้ได้มากเป็นพิเศษกว่าคนอื่นเขานะคะ จากที่ไม่เคยเห็นอะไรแบบวับวับแวบแวบมาอะไรตรงนี้ก็อาจจะ เห็นมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะได้ยินบางท่าน โอ้โห ได้ยินเสียง อะไรแบบนี้นะคะ ก็หมั่นทำบุญให้กับสัมภเวสี ผีเปรตผีมนุษย์ ไม่ใช่ผีมนุษย์สิ เดี๋ยวนะ สัมภเวสี ผีเปรตอมนุษย์นะคะ ผีไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะ เขาก็มาขอส่วนบุญนั่นแหละ จะได้แบบว่าให้ กำลังในตัวคุณสูงมากขึ้นด้วยการที่เราช่วยวิญญาณเหล่านี้นะคะ ก็มันก็เหมือนกับการสร้างบุญสร้างกุศลอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้มากนะ มันก็จะมาแบบฉับๆฉวยๆแบบเรียกไงนะ มาแบบ วาร์ปให้เราเห็นน่ะว่าแบบเฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ประมาณ feel มันจะประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะต้อง ควบคุมอารมณ์ของตัวคุณให้ดีนะอารมณ์ของคุณในช่วงเดือนนี้ในช่วงเวลานี้อาจจะเหวี่ยงสักนิดนึงนะขึ้นขึ้นลงลง พูดอะไรก็อาจจะต้อง คิดทบทวนไตร่ตรองสักนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีมัน คำพูดคำจาของเรามันมาจากอารมณ์ นะรวมถึงบางท่านอาจจะมีการโดน ลมเพลลมพัดได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะในช่วงเดือนกันยายนนะเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มที่ตัวคุณก่อนเลยนะคะ โอ้โห The Hermit เป็นช่วงเวลาของการศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะ โอ้โห อาจจะเป็นการ ฝึกสติฝึกสมาธิก็ได้นะ เป็นเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องได้มา เรียนรู้จิตวิญญาณตัวตนภายในของคุณ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องปลีกวิเวกกลับมา ดูใจตัวเองกลับมาดูความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณว่าคุณต้องการอะไรคุณอยากจะมีแนวทิศทางไปในทิศทางไหนแบบนี้นะคะให้คุณเนี่ยกลับมา อยู่ จะเรียกว่ากลับมารู้ลมหายใจก็ได้เพราะการที่เรานั่งสมาธิหรือการรู้ลมหายใจเนี่ยมันจะทำให้เราอะได้รู้ว่าตัวตนจริงๆของเราต้องการอะไรในช่วงเวลานี้นะคะบางท่านมีการศึกษาเพิ่มเติมบาง ไปโรงเรียนก็ได้อ่านหนังสือเองศึกษาเองก็ได้เช่นเดียวกันได้หมดเลยนะคะจะเป็นไปในทิศทางนี้เนาะ การเงินนะคะเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเชื่อว่ามี จะใช้ไปกับการ ดูแล ใส่ใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะไปดูแลใส่ใจในเรื่องของครอบครัวคนรักก็ได้นะคะไปลงทุนกับอะไรบางอย่างที่คุณรักมากๆคุณใส่ใจเขามากๆแบบเนี้ย มันจะเป็นไปในลักษณะนี้นะคะทาง ทีนี้ใน สังคมของคุณเพื่อนของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง น่าจะ <laughs> พบเจอกับเพื่อนในลักษณะแปลกๆนะคะในช่วงเวลานี้เป็นความคิดที่แปลกก็ได้การกระทำของเขาจะแปลกกว่าแต่ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณอาจจะมีโอกาสไปพบเจอกับใครที่มีมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคะในช่วงเวลานี้หากคุณอยากจะศึกษา อะไรเพิ่มเติมคุณสามารถไปปรึกษาเพื่อนคุณได้นะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่เข้ามาพูดกระเทาะเปลือกให้กับคุณ ความคิดเขาที่มันดูแปลกดูแหวกแนวดูไม่เหมือนชาวบ้านน่ะบางทีมันก็เป็นอะไรที่มาปลดล็อกให้กับเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะบางทีการที่เราอยู่กับตัวคนเดียวอะ ศึกษาดูใจตัวเองแล้วอะไรก็แล้วแต่มันยังไม่ปลดล็อกมันยังไม่คลิกมันดูเหมือน ต้องการอะไรบางอย่างเนี่ยแล้วตาลเชื่อว่านะว่า เพื่อนของคุณน่ะคนในสังคมของคุณไม่ว่าจะ บางท่านอาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะ อาจจะมีความคิดหรือมุมมองอะไรบางอย่างที่แปลกแหวกแนวแล้วทำให้คุณได้ตื่นรู้ในบางสิ่งบางอย่างก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้างพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะช่วงนี้ก็ จะมี ความ อิ่มเอม มันเป็นบางท่าน เรียกว่าไงนะ บางท่านเป็นทาง สายจีนเนาะเป็นคนจีนอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีเนี่ยมันจะมีการรวมญาติมันจะมีการไหว้ศาสตร์จีนหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบมีการพบปะพูดคุยกัน จากที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วนะคะก็มาพบปะพูดคุยมากินข้าวอะไรกันแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ตาลเชื่อว่ามันสดใสอะ มันได้พูดคุยกันมันได้มา แสดงความคิดถึงความห่วงใยอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้คุณไม่ได้มี แนวโน้มที่จะ คุยกับญาติพี่น้องของคุณในลักษณะที่ดีสักเท่าไหร่ช่วงเวลานี้เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เข้ามากลับมาพูดคุยกันแล้วมันเป็นพลังงานที่ ใจทำให้คุณใจฟูทำให้เขาใจฟูได้เช่นเดียวกันนะคะ หากบางท่านนะอยู่ห่างไกลกับครอบครัวก็อาจจะ โทรไปคุยก็ได้เป็นยังไงบ้างถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะแล้วก็มันจะทำให้แบบ ดีใจอะมันใจมันจะฟูนะคะ สำหรับคนที่มีลูกน้องบริวารนะคะหรืออาจจะเป็นลูกของคุณก็ได้เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้นะคะเป็นยังไงบ้าง <laughs> พูดถึงสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็มานะบางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะเขาก็อาจจะแอบทำอะไรบางอย่างลับหลังเราโดยที่เราไม่รู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเป็นในลักษณะเดียวกันกับลูกน้องบริวารของคุณก็ได้บางทีเขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึงทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ทำให้คุณเซอร์ไพรส์อาจจะมีเรื่องบางอย่างมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะก็ขอให้คุณใช้สติปัญญาใช้องค์ความรู้ใช้ sense ของคุณให้ดีนะอะไรบางอย่างที่มันปิดบังที่มันซ่อนเร้น คุณจะได้รู้จากจิตวิญญาณของคุณจิตวิญญาณภายในของคุณ challenge ที่คุณจะเจอในเดือนกันยายนนะคะมา ในเรื่องของการเดินทางให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะได้ข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่าง ขาวดำจากทาง สังคมเพื่อนฝูงของคุณมีโอกาสเป็นไปได้นะคะในช่วงเดือนนี้เนาะก็ระมัดระวัง สักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่จะต้องไปพูดคุยเจรจาสื่อสารกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าลูกค้านะคะเป็นอย่างไรกันบ้างก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบ ฉับพลัน นะอาจจะมีเรื่องราวมีข่าวสารอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องไปพูดต้องไปคุยต้องไปเคลียร์นะคะอย่างปัจจุบันทันด่วนนะ ก็ เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะอาจจะ มีอะไรกระทันหันที่ทำให้คุณจะต้อง คิดวิเคราะห์ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ตาณเชื่อว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแบบโอ้โหตั้งสติไม่ทันน่ะเพราะฉะนั้นพอคุณมาฟังคลิปนี้แล้วรู้แล้วก็ ให้คุณเตรียมแผนสำรองไว้เลยว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นเป็นไปได้ทั้งกับทางลูกน้องบริวารของคุณลูกหลานญาติพี่น้องที่ อยู่ใต้อานัตของคุณเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้หมดเลยมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นรวมถึงเพื่อนของคุณด้วยนะคะสังคมเพื่อนฝูงของคุณคนใดคนหนึ่งอะไรแบบนี้นะข่าวที่เป็นในเรื่องของข่าวดำก็อาจจะมีมาให้คุณได้ยินได้รับรู้นะคะ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง สุขภาพก็ เป็นไปตาม อะไรเขาเรียกว่าไงนะสังขารเหรอ <laughs> ระวังบ้านหมุนอะไรตรงแบบนี้ด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะจนถึงเดือนกันยายนเลยไม่ใช่ จนถึงเดือน9เดือน10เลยนะคะระมัดระวังสักนิดหนึ่งเนาะ หาก มีการเดินทางนะคะพวกล้อรถพวกอะไรแบบนี้นะคะกระทงกระทะล้ออะไรตรงนี้ให้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะมีเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าระเบิดขึ้นมาได้นะคะ ให้ดู อุปกรณ์ไฟฟ้าตรงนี้ให้ดีที่มีลักษณะทรงกลมนะคะพัดลมเอย หม้อหมูกระทะเอยชาบูเอยอะไรแบบนี้นะคะมันอาจจะมีการไฟฟ้าช็อตอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้หรืออาจจะเป็นพวกแบบ นาฬิกา แล้วทำให้คุณตื่นสายนู่นนี่นั่นส่งผลกระทบไปหมดอะไรแบบนี้ก็ ถ้าหากมีอะไรพังนะคะในบ้านของคุณ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะมันจะได้แบบว่าแก้ไขดวงชะตาไปในตัวได้เลยอย่าให้มีไฟ ดับในบ้านถ้าดับแล้วรีบถอดรีบเปลี่ยนนะคะ การงานเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Pentacles ตาลเชื่อว่าคุณจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานนะคะ แล้วโอกาสตรงนี้งานชิ้นนี้เนี่ยอาจจะส่งผลมาถึง รายได้ของคุณในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะ คุณจะได้เจองานที่คุณถูกอกถูกใจแล้วก็ สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะ โชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง มีหรือไม่ นะคะ โชคลาภมีนะ แต่ว่าอาจจะ ไม่ได้มาก หอมปากหอมคอนะคะ ก็ให้ ลุ้นไปที่ ลอตเตอรี่เนาะ ของรัฐบาลนะคะ แต่ถ้าเกิดหากเจ็บป่วยหรืออะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นทุกขลาภได้นะคะ ก็ระมัดระวังสักนิดนึงเนาะ ทีนี้มาดูกันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ที่คุณเครียดที่คุณกังวลมากๆเนี่ยมันมีอะไรเสื่อมถอยลงไปบ้าง มันมีอะไรลดน้อยถอยลงไปบ้างนะคะ การเดินทางก่อนหน้านี้ที่คุณแบบโอ้โหเดินทางไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน ไม่ว่าจะเดินทางไปทำธุระ เดินทางไปเที่ยวหรือเดินทางไปอะไรก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้คือคุณแบบ สู้มาก เดินทางบ่อยมาก ชีพจรลงเท้ามากๆนะคะ ในเดือนกันยายนมันจะเบาลงนะคะ มันจะไม่ได้เดินทางเยอะเหมือนช่วงเดือนก่อนหน้านี้แล้วนะคะ บทสรุปเป็นอย่างไรบ้างนะ อะไรบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณไปหมดซะทีเดียวนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกไว้คุณอาจจะมีความ เสียอกเสียใจเกิดขึ้น มีความเศร้าเกิดขึ้นนะคะ จาก ข่าวคราวที่คุณจะได้ยิน จากความคาดหวังที่คุณอาจจะคาดหวัง มากจนเกินไปนะ อย่างยกตัวอย่างเช่น อยากจะถูกรางวัลที่1 แต่คุณถูกแค่รางวัลที่2 ที่3 คุณก็เสียใจละ ชวดรางวัลที่1 แต่คุณอย่าลืมไปว่า อย่างน้อยมันก็ยังได้รางวัลที่2 รางวัลที่3 อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในวัฏฏะชีวิตของเราในช่วงนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่ จักรวาลเขากำหนดไว้แล้วว่าเราจะต้องเจอ แล้วเราจะต้องผ่านด่านตรงนี้ไปให้ได้นะคะ และตาลเชื่อว่าคุณน่ะ เป็น Hermit เป็นคนที่มีองค์ความรู้ เป็นคนที่ถ้าคุณฝึกสติฝึกสมาธิดีๆอ่ะ ทุกเรื่องราวที่มันเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ ตาลเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ก็ นะ เป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ย ระมัดระวังตัวเองให้ดี มีสติอยู่กับตัวเองให้มากๆนะคะ เหตุการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้คุณมีสติ อยู่กับตัว แล้วคุณจะสามารถก้าวผ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปได้ นะคะ นึกถึงพลังครูบาอาจารย์ของคุณเข้าไว้นะคะ ไปกันต่อสำหรับเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วมีคนคุยแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณในช่วงเดือนนี้ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบรัดตัวมากจนแบบพากันไปไหนไม่ได้นะงานมันเยอะงานมันยุ่งนะคะเลยไม่ได้พูดคุยเนี่ยเขาถึงได้บอกว่าให้คุณพากันไปเติมความรักความหวือหวาในชีวิตกันสักนิดนึงนะต่อให้งานยุ่งแค่ไหนก็ตามไม่มีเวลามากน้อยแค่ไหนก็ตามอย่างน้อยๆก็ต้องมีการแสดงความใส่ใจ แสดงความห่วงใยกันเกิดขึ้นนะคะปัญหามันมี เราก็ต้องพุ่งชนปัญหาแต่ว่าเราก็ต้องมาพูดคุยกันนะใช้ความประนีประนอมในการพูดคุยในการเจรจากับคนรักคู่ครองของคุณนะว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น งานมันยุ่งมากเลยออกไปหาไม่ได้เลยแล้วทำยังไงดีเขาไปหาคุณไม่ได้คุณก็ไปหาเขาแทน แต่ถ้าเกิดว่า คุณไปหาเขาไม่ได้คุณก็เรียกเขามาหาคุณแทนอะไรแบบเนี้ย ลองสลับกันดูลองเคลียร์กันดูนะเพราะว่ามันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันงานมันเยอะจริงๆ แล้วมันเครียดมันกดดันนะแต่เขาก็พยายามทำเต็มที่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคนที่ ไม่รู้แหละไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาที่งานมันยุ่ง ก็ต้อง อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องมีความแสดงความใส่ใจความห่วงใยอ่ะ แล้วตาลเชื่อนะ ว่า งานของคุณอะชิลๆสบายๆ มันถึงมันเยอะแต่คุณก็ชิลก็สบายอะน่าจะเป็นคนรักของคุณมากกว่าที่เขางานยุ่งที่เขาแบบโอ้โหอยากจะปลีกตัวมาหาคุณแต่มันไม่ได้อะมันรัดแน่นมันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะก็เป็นคุณละกันนะที่ <chuckles> คุณอาจจะปลีกวิเวกมากจนเกินไปมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราจะปลีกวิเวกขนาดนั้นก็ไม่ได้ไงเราอาจจะต้องมาพบปะพูดคุยกับคนรอบข้างบ้างมาคุยกับแฟนมาคุยกับ คนอื่นบ้างนะคะถึงแม้ว่าในใจคุณอยากจะ introvert มากๆก็ตามนะช่วงนี้เราจะอินดี้มากไปไม่ได้นะคะเราอาจจะต้อง สนใจใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะคะเพื่อที่ความรักเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะได้ ยืดยาวเนาะ สำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเดือนกันยายนหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห สำหรับคนโสดนะแอบตื่นเต้น คุณ หลายๆท่าน หลายๆพลังงานที่เข้ามารับชมคลิปนี้อาจจะกำลังรอคอย คนรักของคุณมานานมากแล้วนะ ตาลเชื่อว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เป็น คู่ครองของคุณ คนรักของคุณที่เป็นคู่แท้ แล้วเป็นคู่แท้ที่ผูกพันกันมาจากอดีตชาติด้วยนะคะ มันจะมีบุพกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณและเขาได้กลับมาพบกลับมาเจอกัน การเจอกันในครั้งนี้อาจจะเจอกันจาก งานรวมญาติรวมมิตรงานสังสรรค์อะไรบางอย่างที่มันจะต้องมีการรวมญาติกันเกิดขึ้นนะคะ คุณอาจจะได้ไปเจอ คนที่คุณรอคอยมานานแสนนานแล้วในงานงานนี้ก็ได้นะคะ อาจเป็นงานรวมญาติก็ได้ เป็นงานปาร์ตี้หรืองานอะไรบางอย่างขององค์กรของคุณก็ได้ ได้หมดเลยนะ เป็นอะไรที่แบบคุณต้องไปจับกลุ่ม พูดคุยกันน่ะ แล้วคุณถึงจะได้เจอกับเขาคนนี้นะคะ ก็แอบตื่นเต้นนะ มันเป็นการรอคอยที่แบบ นานมากๆแล้วอะ แล้วตาลอยากจะบอกว่า หากคุณเจอแล้วอะคุณใช้ใจสัมผัสดูว่าคุณใจเต้นกับคนคนนี้ไหม มองแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมเรามีความหวั่นไหวกับคนคนนี้ มองแล้วทำไมเรารู้สึกแปลกๆกับคนคนนี้นะคะ ตาลเชื่อว่าคุณจะรับรู้ได้เลยว่าคนคนนี้ที่คุณได้เจออะ แม้เพียงเสี้ยววินาทีที่เขาเดินผ่านหน้าคุณไปอะ ใจคุณก็สั่น คุณจะสัมผัสได้ด้วยเซนส์ด้วยพลังงานที่คุณ อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนมีเซนส์ คุณสามารถสัมผัสพลังงานอะไรตรงนี้ได้นะคะ ก็โหแอบตื่นเต้นแทนชาววันอังคารนะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วเจอใครบางคนที่แบบ ไม่เคยเจอกันมาก่อน เจอกันครั้งแรกแล้วทำให้คุณใจสั่น อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์เล่าให้ตาลฟังด้วยนะคะ แอบตื่นเต้นแอบลุ้นไป กับคุณด้วยนะเนี่ย มาขอคำแนะนำจากครูบาอาจารย์พลังงานเบื้องบนพลังงาน ขั้นสูงนะคะ อยากจะ แนะนำอะไรกับคุณในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนกันยายนนะคะ โอ้โห กามเทพกับนางรตี คนโสด คุณเจอคู่แน่นอน คุณจะได้พบเจอกับคนที่แบบเจอแวบแรกคุณก็หลงไหล แบบ ไอ้นี่เลยอะ ตรึงใจหวั่นไหว เนี่ย ถ้าใครเจอนะ กลับมาเล่าให้ตาลฟังด้วยนะ เนี่ย การบางสิ่งบางอย่างบางคนบางท่านนะ อาจจะยึดติดอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งเก่า ที่มันอาจจะบั่นทอนจิตใจคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะ move on ไปข้างหน้า ทำให้คุณไม่กล้าที่จะได้เริ่มความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ ครั้งนี้แหละ เขาจะมาเยียวยารักษาใจคุณ อะไรที่คุณเคยผิดหวังที่เคยเสียใจตรงเนี้ยนะ คนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาคุณ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณแบบใจฟูแบบมากๆนะคะ ขอให้คุณใช้เซนส์ใช้สัมผัส เบื้องลึกในใจของคุณว่าใช่คนคนนี้ไหมนะคะ อาจจะมีมากกว่า1คนที่เข้ามาหาคุณนะคะ คุณก็จะต้องเลือกให้ถูกอะว่าคนไหนจะเป็นคนที่เข้ามาเยียวยาจิตใจคุณ คนไหนที่ทำให้คุณใจเต้นนะคะ ก็โอ้โหแอบลุ้นกับสำหรับคนโสดชาววันอังคารเลยนะคะ สำหรับ เดือนกันยายนก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ หากมีอะไรติดขัดก็ให้คุณนึกถึงครูบาอาจารย์ของคุณได้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานเบื้องบนพลังงาน ภายในของคุณ Your Higher Self อะไรก็ตามที่คุณเรียกนะคะ คุณเรียกดึงพลังงานจากเขาเหล่านั้นมาได้เลย ให้เขาได้มา support คุณในการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนกันยายนนะคะสำหรับดวงของคุณในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะตาลก็ฝากท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับตาลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ